มาอยู่ในตลาดของดอนหอยหลอดครับหาหอยกันได้ไหมนะครับ
หอยหลอดสามรสหอยหลอดอ๋อก็คือหอยหลอดนี่ต้องหาเราหาช่วงเมษา อ๋อนี่คือหอยหลอดนอกครับ
ใช่ที่มันมาเป็นกล่องอะค่ะ
บัว บัวอะไรนะเนี่ย
ปูใบตึนึ่งแล้วค่ะต้มแล้ว
ปูใบพอสุกแล้วเหลือนิดเดียวเองเนาะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับผม Nachew Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่สมุทรสาครครับ วันตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่ในตลาดของดอนหอยหลอดครับ ผมจะมาดูว่า ดอนหอยหลอดเนี่ยเราจะ หาหอยกันได้ไหมนะครับ
หอยอะไรคะ
หอยหลอด
อ๋อ
ทุกคนเคยเห็นใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าหอยหลอดที่เขาไปหาเป็นแบบนี้ นี่อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับ
ติ้ง
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าที่เนี่ยนี่เราอยู่ที่ตลาดนะครับตรงนี้เรามาเดินดูกันดีกว่าว่ามีมีอะไรกันบ้างครับมาเดินเลยไหมเดิน โอ้นี่ปลานี่ปลาเค็มนี่ปลาเค็มปลาเค็มทะเลอ๋อปลาเข็มปลาเข็ม อ๋อนี่คือหอยหลอดนะครับนี่ฮะ อ๋อนี่ หอยหลอดสามรสหอยหลอด คือช่วงนี้ช่วงนี้หาหอยหลอดได้ไหมครับหาไม่ได้ น้ำมันขึ้นนะครับ
ใช่ต้องมาช่วงเมษาพี่
อ๋อก็คือหอยหลอดนี่ต้องหาเราหาช่วงเมษา
น้ำลงกลางวัน
และที่หอยที่ได้ตอนนี้นี่คือหอยจากไหนอะครับ
หอยนอก หอยนอก หอยนอก
หอยนอกอ๋อหอยนำเข้า <laughs> โอเคขอบคุณครับ หาหอยหลอดไม่ได้เลยครับทุกคนครับเพราะว่าหอยหลอดนี่เขาบอกว่าต้องมาหาช่วงเมษา งั้นเดี๋ยวเราไปดูตลาดกันดีกว่าไหนๆก็เราก็มาเลยเดี๋ยวเราไปเดินดูชายหาดของหอยหลอดดีกว่าเนาะอยู่ตรงไหนอาหาดมัน
เดินตรงออกไปเลยพี่
เดินเดินตรงออกไปนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
ไอ้ที่ที่คนนั่งกินข้าวอยู่เมื่อกี้ใช่ไหมอ๋อ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูตรง โอ้คนถ่ายเราก็เหนื่อยมากเลยครับโอเคเราไปดูกันตรงโน้นดีกว่าครับเดี๋ยวไป
นั่นหอยหลอดนอกพี่ตรงนี้ตัวใหญ่
อ๋อนี่คือหอยหลอดนอกครับ
ใช่ที่มันมาเป็นกล่องอะค่ะ
บัว บัวมันจะใหญ่กว่าครับ
ใหญ่กว่าพี่
อันนี้นี่หอยหลอดบ้านเราครับ
ใช่หอยหลอดบ้านเราเหลือตัวแค่นี้เอง
อ๋อ
เราได้กันน้อย
แล้วเขาหาแถวไหนครับที่ได้ได้อยู่นี่ครับ
ก็ข้างหน้าเนี่ยแหละค่ะพี่
อ๋อรอน้ำแห้ง
ใช่ต้องรอน้ำแห้งถึงจะเห็นดอนหอยหลอด
อืม แล้วเวลาหานี่คือเราเราที่ผมดูในคลิปก็คือจะเอา
จิ้มต้องกระทุ้งหารูก่อนพี่ถึงจะเอาไม้จิ้มปูนเขาแล้วก็หยอด
อะไร อ๋อ
ก่อนได้ค่ะ
แล้วมันจะดีดขึ้นมาเองครับ
ใช่ค่ะ
เอาอะไรไหมจ๊ะ
โอ้เสียดายมากเลยครับทุกคนครับ เรามากะว่าจะมาแต่เราไม่รู้เราไม่ได้ศึกษามาก่อนเรามาเที่ยวแล้วเราก็แวะเข้ามาเราเห็นป้ายดอนหอยหลอดเพราะว่าตั้งใจจะเข้าตั้งแต่เราเรียนมหาลัยแล้วครับตอนนี้ก็จบมหาลัยมาหลายสิบปีแล้วก็เลย
แก่แล้วค่ะ
อ่า
อืม
ขอบคุณมากลูก <laughs> ของน้องมันใหญ่มากเลยครับ
ใช่ตัวใหญ่พี่
อันนี้ นอกแต่อันนี้
ของน้องเขาจะมีเป็นเบอร์
เป็นเบอร์เนาะ
อันนี้คือเบอร์รองค่ะมีใหญ่ไปนี่
ถ้าถ้าหอยหลอดในปกติเขาเขาจะทำกินแบบไหนครับเขาไม่ไม่กิน เขากินแบบต้มแบบแบบปูแบบหมึกพวกนี้มีไหม
อ๋อทำได้พี่ที่จริงแล้วทำได้ทุกอย่าง
รสชาติมันจะคาวไหมถ้าเป็นแบบนี้
มันไม่คาวค่ะถ้าเป็นของบ้านเรามันไม่คาว
อืม
แต่คล้ายๆเนื้อหมึกเนื้อกุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต มันทำได้ทุกอย่างต้มยำผัดกะเพราแต่ว่าขึ้นชื่อที่นี่จะเป็นผัดฉ่า
ผัดชาอ๋อหอยหลอดผัดชานี่ครับ
ใช่
หนึ่งร้อยนี่มันคุณยุ่มกันเนาะนี่เครื่องก็แถมให้เลยนะพี่ฟินเนาะ
ใช่
หนึ่งร้อยเนี่ย
ตามพิเศษเลย
หนึ่งร้อยแถมตัวนี้เลยก็ถ้าเกิดว่าซื้อที่นี่ปุ๊บเขาทำให้เลย
ใช่
เขาคิดค่าทำสี่สิบบาท แล้วนี่ปูอะไรพี่ฟินนี่ปูอะไรครับ
ปูใบลูก
ปูอะไรนะเนี่ย
ปูใบตึกนึ่งแล้วค่ะต้มแล้ว
ปูใบ
ใช่อร่อยลูก
มันเป็นปูแบบไหนครับ
ปูที่ว่าอยู่ตามซอกหินตามรูโพรงไม้ลูก
อ๋อ
ตัวใหญ่นะตัวเบลเลอร์เลยน่ะ
อืม
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่นะคะ
ลวกหอยหลอดลูก แกะเอาเปลือกออก
ฮะ อ๋อ
งั้นลวกหอยตัวเนี้ย
อ๋อมันเหลือนิดเดียวเองครับ
ใช่ลูกอันนี้ป้าลวกสุกเลย แต่ตัวติดเดียว
อ๋อ อ๋อพอสุกเหลือนิดเดียวเองเนาะ
ใช่
พี่พี่ดูใกล้ๆใช่ดูใกล้ๆดิ พอสุกแล้วเหลือนิดเดียวเองเนาะ
แค่นี้เองทุกคนเล็กมาก
เสียดายเสียดายเรากะว่าจะมาหาเองแล้วก็จะลองทำกินเองปีหน้านะครับคุณป้าบอกว่าค่อยมาปีหน้า
ปีหน้า เดือนมีนาเมษาปีหน้า
มีนาเมษาถ้าเกิดใครอยากจะมาดอนหอยหลอดนี่ก็มาเดือนมีนาเมษาครับถ้ามาก่อนหน้านั้นเนี่ยจะไม่เจอเพราะน้ำไม่แห้งใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็ให้จับไหมตอนก่อนนั้นไม่ให้จับ
อ่าถ้าช่วงเดือนมีนาเมษานักท่องเที่ยวลงได้ลูกแต่ตอนนี้ลงไม่ได้เพราะน้ำมันแห้งกลางคืน
อ๋อ ทุกคนครับเดี๋ยวเราซื้อลองซื้อไปดูหนึ่งร้อยเนี่ยให้ดูก่อนให้ดูก่อนให้ดูก่อนดูก่อน อ่านี่เราซื้อหนึ่งหนึ่งร้อยนะครับ
นี่ร้อยเดียว
และเดี๋ยวเราจะเอาไปลวกแล้วลองเอาไปกินกันดูครับว่ารสชาติหอยหลอดเนี่ยจะเป็นยังไงครับ ให้ตายเถอะโรบินยังไม่เคยกินเลยจะลองดูเหมือนกัน <laughs> นะทุกคนเนอะ โอเคเดี๋ยวเราประมาณกี่นาทีครับ
เนี่ยจะเสร็จแล้วลูกน้ำ
อ่าทำไมลวกเร็วจังครับ
แป๊บเดียวแล้วลูกน้ำเดือดๆอ่ะ
อ๋อ เหมือนวิ่งผ่านน้ำอย่างนี้เลยนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ว่าเสร็จกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปดูตอนนั่งกินดีกว่า
ไปกันเลย
โอเคไปครับ โอเคครับทุกคนครับและตอนนี้ผมก็อยู่ในที่ฮะนี่ครับเป็นจุดที่คนเขามานั่งกินกันนะครับ
มา
ทุกคนครับ เนี่ยจุดตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่คนเขามานั่งพักนั่งกินข้าวกันอะไรกันพวกนี้นะครับช่วงนี้ก็คือหาหาหอยไม่ได้คนที่มา
เพราะว่าน้ำขึ้น
ใช่ คนที่มาก็มานั่งกินนั่งพาครอบครัวมานั่งกินบรรยากาศ ก็เป็นกันเองแล้วก็มี จุด ให้
บริการเสือ
ห้าเช่าเสื่อผืนละยี่สิบบาทสำหรับใครที่ไม่พาเสื่อมานะครับแต่สำหรับใครที่พามาแล้วก็นั่งได้ตามอัธยาศัยเลยครับ
เลือกที่นั่งได้
เลือกที่นั่งได้ตามความลำบากเลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูที่หอยหลอดครับทุกคนครับ
ไปกันเลย
ตรงนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเนี่ยจากนี้ไปจนถึงนู่นเห็นหลักไหมครับเห็นหลักไหมเห็นไม้หลักไหม นู่นสุดไปนู่นเลยครับทุกคนครับ
ไหนอ่ะ
นู่นไม้หลักอยู่ไกลๆนู่นนู่นนู่นเห็นไหม
ไหนมา
อ๋อพี่เพื่อนเห็นไหม อ่าได้แล้วพี่เพื่อน ก็คือโซนนี้จะเป็นหอยหลอดหมดเลยครับ โซนนี้ก็คือ
จุดสุดนู่นเลยนะ เป็นหอยหลอด
ถ้าเกิดว่าช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยมันจะ
เมษา มันจะแห้ง
น้ำมันจะแห้งแล้วมันจะลงไปจับได้แต่ช่วงนี้เขาบอกว่าน้ำมันจะแห้งตอนกลางคืนแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเป็นชาวบ้านที่นี่เขาจับกันเองอย่างนักท่องเที่ยวอย่างเราเนี่ยเขาไม่ให้จับนะครับเดี๋ยวเรามัน
ไม่ ไม่ใช่เขาไม่ให้จับ เราไม่จับเพราะว่าเรานอน
อ่าเราไม่จับเพราะเราไม่เพราะเรานอนช่วงเวลาเรานอนครับ
<laughs>
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าหอยหลอดรสชาติจะเป็นยังไงครับโอเค ล้างมือก่อนล้างมือก่อนล้าง
โอเค มาทำหอยหลอดได้
โอเคครับนี่หอยหลอดนะครับที่แกะออกมาแล้วนะครับคือพอลวกเสร็จปุ๊บปอกเปลือกมันจะแตกแบบนี้เลยครับทุกคนครับเนี่ยไม่ได้แกะนะครับเนี่ยซูมติดไปไหมพี่วิน
อันนี้ตั้งมันนี้ว่านะ ตรงนี้ว่านะพี่นะ
<laughs> เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับบิสมิลลาห์
ฟังดูฟังนะตั้งกับปีสักถุง
อื ม โอ้ ยโอ้ย
เวอร์นะ ใส่ใส่ตัวไปเลย
เวอร์เกินค่ะเวอร์
ฮะ
ร้อง
รสชาติมันก็เหมือน
หอยปกติ
หอยทั่วไป แต่ว่ามัน มันจะแปลกกว่า
ฮะ
มันจะมีความหวานอยู่ด้วยครับ
อืม แล้ว
ซึ่งน้องกินกับอะไรอะ
เดี๋ยวก็ลองกินลองกิน
น้องก็เดียว
โอเค
น้องก็เดียวกินอันนี้ให้น้องก็ได้ มันกล้ากินมา กล้ากินไหมคะ
เอาเลยค่ะ
เอาให้น้องน้องกินในนี้นะกับข้าวนะคะ เจ๊ดาวใกล้ตอง
โอเคครับ
น้ำจิ้มปลานี่อร่อยกว่า
เดี๋ยวดูจ้าชิมดูดูจ้าชิมดู
อ่ะค่ะสุชาชิม
มามี่ชิมดูดิมามี่
จิ้มแล้วเมื่อกี้เบอร์พี่ไม่ถ่าย
มีเอามือออก ไม่ไม่กระโดดเหมือนป้าป้าเหรอคะ
อืม
<laughs>
น้ำจิ้มเผ็ด
อ๋อมามี่มามี่
น้ำจิ้มนี่อร่อย
มามามี่ดูแล้วกู
โอ้ กระโดดไหมนี่กระโดดไหม
อร่อยอร่อย
<laughs> โอเคครับ
อืม
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าผมตั้งใจว่าจะมาถ่ายที่ดอนหอยหลอดแต่ว่ามันไม่เจอหอยครับ
นั่นดีนะ
มันไม่ได้จับจริงๆก็ตั้งใจจะจับเดี๋ยวเดือนมีเมษาปีหน้านะครับเดี๋ยวผมจะ
ไอ้มันนี้ก็ได้เอาข้าวสวยให้ร้าน มีกินกับข้าว
มาจับนะครับทุกคนครับ
เพราะว่าใกล้เราเดี๋ยวนี่เอานี่ได้นี่
โอเคเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง
คนละจิ้มไง เชื่อดีเดียวก็เดี๋ยวคนละร้านกันไหม
Nachew
ใช่
Channel ด้วยนะครับ
ฮะมันคนละร้านกันไหมพี่คนละร้าน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ